ปลาร้านัวมาก อู้ยมึงเนื้อน่ากินมาก โอ้สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชม
มื้อนี้มาพบกับกีตาร์สบายดี Channel และนี่ก็คือแขกรับเชิญของกีตาร์ในมื้อนี้
กิ๊กค่ะ
กิ๊กอะไร
กิ๊ก Take Me Out ก็ได้
<laughs> ฉายาลืมแล้วเหรอลืมฉายาตัวเองแล้วเหรอ
โอ้ไม่เอาฉายามันยาว
กุ๊กกิ๊กพูดมาก ถ้ายากไม่มี
ถ้าอยากไม่มี ผู้ชายเด้อ
ผู้ชายเดินหนี เป็นชีวิตประจำก็คือเป็นคนสวยพี่นกนั่นเองนะ
บ้ามึงอย่าอวยพรกูแบบนี้ไม่เอาเราจะไม่กระตอกย้ำขยี้ไม่เอา
ทุกคลิปอ่ะเราต้องมีสโลแกนทุกคนจะต้องจำสโลแกนกิ๊กได้นะคะ
แต่สโลแกนกูมันไม่ work เลยอ่ะ
โอเคอ่ะวันนี้นะคะก็เราอยู่ที่แจ้งวัฒนะ 14 นั่นเองนะคะ เรามาที่ร้านส้มตำ20 บาท ท่านนี้เนาะก็คือต้าเห็นในรีวิวแบบไล่เลยที่กระเจ้าบอกว่าส้มตำเนี่ยมีแต่ราคา20 บาทเนาะหรือว่า 20 บาท
อ๋อถูกมากอ่ะ
แต่เขาบอกว่า
ว่า
เป็นปลาร้าลาว ปลาร้านี่คือเลิศ
ต้องให้คนลาวชิมแล้วบอกว่าลาวจริงหรือเปล่า
แมนเขาบอกว่ามีปลาร้าเป็นแบบต้นตำรับของตัวเองเลยอีหลี แม่นแล้ว แม่นแล้ว ก็เขาก็บอกว่าเขามีปลาร้าเนี่ยเป็นต้นตำรับของเขาเองเขาทำเอ่งปรุงเองอะไรเงี้ยฉันก็บอกว่า
อ่า ใช อืม
เป็นสูตรเด็ดเฉพาะก็อยากรู้ว่ามันแซ่บอีหลีบอ
บ้า
ก็เลยชวนคนบ้าๆบอๆมากินด้วยนะคะ
ส่วนคนแซ่บๆมากินด้วยอย่างงี้
จะดูว่าระหว่างกลิ่นปลาร้ากับกลิ่นตัวกุ๊กกิ๊กอะไรจะแซ่บกว่ากันนะคะวันนี้
อะไรจะแรงกว่ากันนะคะ
นะแล้วก็ร้านนี้นะคะเขาเปิดอยู่เวลาประมาณ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน
โอ้เปิดนานมากแล้วปิดอะคะ
<laughs> ไม่มีปิด
ไม่มีปิดเลย
ไม่ปิดเลยจ้ะก็คือเปิดทุกวันนะคะ
เปิดทุกวัน
แล้วก็ ตอนนี้ต้าเห็นนะแกร็บอ่ะมันนั่งรอกันยาวเยอะเลยอ่ะเธอ
อืม
คือแบบน่าจะอร่อยจริงแหละมึง
ใช่ใช่ไม่งั้นเขาไม่สั่งไปกินที่บ้านหรอก
นอกจากจะอร่อยแล้วลูกค้าก็ขี้เกียจด้วย
ใช่
<laughs> ไม่มาเอง
ล่าสุดคือไม่ออกจากบ้านแล้วเพราะว่าใช้แก๊ปอย่างเดียว
ไม่มาเองนะคะ อ่ะโอเค
ค่ะ
ระหว่างนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทานนะคะ ทุกท่านที่เบิ่งซองกีตาร์มาดดแล้ว
ค่ะ
ก็อย่าลืม
Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
เนาะก็อย่าลืมกด subscribe ตาแน่พอหลายคนเบิ่งมาแล้วยังบ่มีแบบการ subscribe อ่ะยอดวิวเป็นล้าน
เออ
subscribe 50,000 เนี่ยนะ
น้อยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้นะคะอย่าลืมกด
เราต้องแบบ
Subscribe ด้วย
แมนตาจะได้มีกำลังใจที่จะเฮ็ดคลิปดีๆ แบบม่วนๆมาให้ทุกคนนั้นได้เบิ่งไปเข้ากันดีกว่าไหม ท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขาก็ได้อาหารแล้วเต็มโต๊ะเลยเนาะสั่งได้เต็มที่พอมื้อนี้กุ๊กกิ๊กเลี้ยง
ไม่ได้เอาตังมา
โอนได้ บ่ต้องห่วง สั่งแล้ว เบายอกกินเต็มที่รสมื้อนี้น่ะสิเลี้ยงเองอ่ะทุกคนมาเบิ่งเนาะอันนี้คือเมนูยำลาวซั่วกุ้งสด ต้องมีคำว่าลาวเนาะ
ว้าว yeah
ลาวนี่แล้วเป็นตาแซ่บมาอ่ะกุ๊กกิ๊กต้องได้ซิมเดี๋ยวเช็คกินปลาร้าก่อน
กินแล้วนะ
กลิ่นมึงแรงกว่าปลาร้าอีกกิ๊ก
เป็นไง แน่นอน
อ่ะมาเราต้องซิมแกต้องกินอย่างนี้อย่างที่ฉันบอกเลย
เหรอต้องกินแบบมะเขือเทศด้วยเหรอปกติกินตำไม่ค่อยกินมะเขือเทศแต่วันนี้ก็จะกินเพราะว่า
กินอันเนี้ย ใช่ ใส่ปลาร้า
สาวลาวเขาแนะนำว่าต้องกินแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวขอก่อน
ต้องดูว่าเขากินยังไงเป็นยังไง
ปลาร้านัวมาก
จริง
แซ่บ ปลาร้านี่คือแบบ ปลาร้าเด็ดเนาะ เข้มข้นมาก
เผ็ดมากมึง
<laughs> อะไรเป็นหยัง เป็นหยังจานเนี้ยราคา199ต้าต้องบอกก่อนนี้ว่าขอเท้าความก่อนร้านเขาอ่ะชื่อว่าร้านตำ20ซึ่งถามว่าอ้าวแล้วราคา20อยู่ไหนก็คือตำนั่นแหละที่ราคา20ส่วนเมนูอื่นก็จะราคาปกติเนาะว่าแต่มึงกูกระเพชรคือกันว่าแต่มึงกูกระเพชรคือกันจู
เออ
อ่ะโอเคทุกคนเนาะก็ตามนั้นราคาจานนี้199เนาะแล้วก็มา
แซ่บมาก
แซลมอน อันนี้ ชื่อว่ายำลาวแซลมอนนะ ร้านก็จะบอกว่าเปิดมา20 ปีแล้วนะมึง
อืม
เท่าอายุกูเลย
ใช่เหรอ โกหกขอให้
ก็ขอให้สวยอย่างนี้แหละ อ่ะเรามาลองชิมแซลมอนกัน
เป็นจังได
เข้ากันมึง มาแล้ว
มาแล้วตามที่บอกว่า20 บาท
ตำ20 บาท
จานไม่เล็กนะคะพูดเลย
เฮ้ย
20
อันนี้ขนมจีน
มะละกอแบบแน่นๆแล้วมีอีกอันหนึ่งที่20 บาท
ก็คือ
หมูยอทอด 3เมนูนี้คือ20 บาท
หมูยอทอด ก็คือ 20 บาทนี้จะมีแค่3เมนูนี้ส่วนเมนูอื่นก็ราคาปกติ
อ่า
นะคะก็ชื่อเขาแหละเขาก็บอกแล้วเนาะว่าตำ20เนาะไม่ใช่ยำ20ตำ20แล้วก็ต้องราคาตำนั้นจริงเอามาชิมขนมจีนเนาะโอ้โหมาดูนะว่าเขาจะตำได้แบบ
ชอบมากเลยข้าวปุ้นอ่ะข้าวปุ้นอ่ะ
เป็นรสชาติ ลาวเขาปุ้นน่ะมึงรู้ติ
รู้
ทำไมรู้อ่ะ
รู้มีแม่เป็นชาวลาว
เอาแม่เป็นคนลาวเหรอ
อีสานเฉยๆ
โอ้ยมึงนี่เนาะลวงอ่ะเป็นเบิร์ดมึงเนี่ย
<laughs>
ทั่วทีบ ดีกิ๊กคำใหญ่ๆหน่อย
ทำใหญ่ๆหน่อย
แหมกินอันอื่นยังคำใหญ่ยังทำได้
บ้า
เป็นไง อ่ะเปลี่ยนกัน แซ่บปลาร้าเขาเนาะเบิ่งสีปลาร้าดิเอเลนอ่ะ
ปลาร้าดีอ่ะ
ดูดิ
ปลาร้านัวมากโห
ปลาร้าคือนัวมากเขาคือก็อย่างที่บอกแหละเขาทำเองปลาร้าน่ะปลาร้าเขาไปสูตรเขาเลยต้องชิมก่อนว่ามะละกอเขาเนี่ยกรอบไหม
อันนี้สปาเกตตี้เหรอคะ
แซ่บ ตำ คนลาวอ่ะให้ผ่านแซ่บมากลาวแท้ๆ
อืม คนลูกครึ่งอีสาน
คุณกิ๊กคุณต้องชิมอันนี้ก่อนแล้วเวลากินคุณต้องกินแบบนี้นี่
อีกแล้ว
จริงๆคุณต้องกินกับเครื่องมันกินอาหารนะต้องกินให้เป็นเอาบ่วงมาเอาบ่วงมา
อ่า
กินอย่างนี้ใช่ลองชิมเลยกินกับเครื่องมัน
อืม
ถึงจะอร่อย มันถึงจะได้รสชาติ เรื่องรสชาติเนี่ยก็จะเห็นคล้ายๆกันเขาเปลี่ยนแค่วัตถุดิบเนาะแล้วก็การใส่เครื่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนแต่รสชาติเนี่ยปลาร้านี่คือจะโดดเด่นมากทั้งกลิ่น
อืม
ทำอะไรอ่ะท่าอะไร
ตาขวากระตุกตาขวากระตุก
อ๋อโอเค <laughs> กูคิดว่าให้สัญญาณอะไรกูอีกอย่างหนึ่งอะยำสุดท้ายก็คือยำหอยแครงนะคะ
จ้า
อุ้ยหอยแครงเขาตัวใหญ่นะมึงน้ำปลาร้าหอยแครงอะ กิ๊ก สีแบบเข้มมากอะโอเคเรามาชิมเมนูนี้ดีกว่าเมนู signature ของร้านเขาเปิดมา20 กว่าปี
ค่ะ
ก็คือ
แจ่วฮ้อน เฮ้ยร้อนไหม
หม้อนี่ฮ้อนก่อนเจลอีก
ก็เขาบอกหม้อฮ้อนแทนนะจ๊ะ ไหนชิมน้ำชิมน้ำ
ฟาดมากแม่
คือถ้าน้ำอร่อยยังไงก็อร่อย
น้ำเข้มข้นมากเป็นเหมือนน้ำสมุนไพรเลยอ่ะ
เป่าทำไมมันจะไม่ร้อนนะ
งั้นมึงก็กินนะ
แซ่บแซ่บทุกเมนู
อร่อย
ไหม ชิมมั่งดิ
มันเป็นเหมือนน้ำแบบมันเป็นน้ำเหมือนน้ำแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำสมุนไพรเลยอ่ะมึง
หอมหอม
ต้มยำสมุนไพรอ่ะ
มีกลิ่นตะไคร้ปะ
ใช่มีตะไคร้มีใบมะกรูดมี อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะใบโหระพาเนี่ยคือกลิ่นหอมมาจากใบโหระพาเลยมึง ซุปร้อนร้อนซุปร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
ร้อนค่ะ
คนร้อนไหมคะร้อนค่ะ
กูไม่ได้ถาม
<laughs> อร่อย
เวลาขึ้นเครื่องบินอ่ะมาชอบจะถามกูว่า
ว่า
ซาร้อนไหมคะกูบอกว่าก็เอามือจิ้มสิคะ
อ๋อ เหรอพอดีนะเขาไม่เอาชาลาดมึงอะ
กูก็บอกอีกนิดนึงเขาก็จะท่วมหัวกูเราไม่ใช่ค่ะเขาถามว่าจะเอาชาร้อนไหมคะคือเขาก็ไม่ถามว่าจะเอาชาร้อนไหมคะเดินมาถามกูชาร้อนไหมคะกูก็คิดว่าถามกูว่าชาร้อนไหมคะนะคะก็อย่ามาถามกูเป็นคนซื่อ
จะเอาไหมจะเอาชาร้อนไหม ค่ะใช่ไหม หรอซื่อบื้อ
ไม่ซื่อ เดี๋ยวเราจะมีวิธีการเจาะไข่ให้ดูนะคะนี่นะคะ
ต้องทำอย่างนี้เหรอคะอุ๊ย
นี่เราจะเจาะดูแบบนี้
จริงเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันจะแตกเองมึงเชื่อปะเนี่ยกิ๊กเห็นไหมมันแตกเอง
อ่ะฮะ
เห็นไหม
อุ้ย
เอ๊ เท่เลยกูเนี่ยกูเท่กูเปิดเจาะไข่ได้
อะไร
ใส่แว่นให้กูด้วยนะ ผมมีอย่างสิเล่นเนาะในระหว่างที่รอหม้อนะคะเราก็ไปเมนูนี้ดีกว่าอันนี้ก็คือปลาอะไรอ่ะ
จ้ะ ปลาเผา
กูรู้แล้วกูถามชื่อ อันนี้นะคะก็คือปลาทับทิมนะคะมาเดี๋ยวเรานะคะจะให้แขกรับเชิญเราชิมก่อนนะคะ
เนื้อสิ
เอาไว้ ไม่ <laughs> ได้เหรอ
ไม่กินคีบอะไรอ่ะ
เฮ้ย เมืองมันอร่อยนะเว้ยอู้ยมึงเนื้อน่ากินมากอ่ะมาทุกคนเราจะมาชิมกันนะคะชิมเนื้อก่อนว่าเนื้อปลาเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มเขาก่อนน้ำจิ้มเขาเนี่ยดูนะว่าปลาเขาจะสดไหม
ปลาแบบแน่นๆสดๆเลยนะคะ สดไหมเฮ้ยสดไหม
ยัง
เป็นไง
มันนิ่มมากเนื้อคือรู้ว่าสดปลาสดเขาไม่ได้เอาปลาค้างคาว <laughs> เขาไม่ได้เอาปลาค้างคืนมาทำ น่าหนะ เดี๋ยวทำให้กินนะวิธีกินแบบลาวๆนะจะกินอย่างนี้เลย
กินไหม
ใช่แล้วก็จะใส่ก้างเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ใช่หรอ
มึงแกงกูอีกแล้ว
<laughs> กูไม่ได้แกงกูจะไปพูดทำไมก็คือคนลาวเขากินอ่ะเขาก็จะกินแบบพันแบบนี้
คือผักทุกชนิดอย่างนี้หรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เขาก็จะใส่น้ำจิ้มแบบนี้นะคะนี่มาดู
มึงเห็นปากกูอะไรอ่ะนี่คำนี้ของกูเหรอเนี่ย
ใช่เนี่ยเดี๋ยวป้อนกลัวชอบป้อนพันฟัน
โอ๊ยโอ๊ยไม่เข้า
ทำปากดีๆมึงอย่าตอแหลปากมึงกว้างมากนี่เห็นไหม ยัด ยัดเข้าไป เก่งมาก ไม่ต้องพูดหุบปากกินไป เนี่ยคือการทำให้กิ๊กเงียบได้ดีที่สุดคือการยัดอะไรเข้าปากมันแล้วมันจะเงียบเนี่ยขนาดกินมันยังจะพูดนะพยายามจะพูดอยู่ได้อะ <laughs> อะไรนะ อ๋อ มีผัวประมาณ10 คน <laughs> แล้วยังไงจริงนะ ต่อคิวกันทุกวัน อ่ะท่านผู้ชมเขาเอาหม้อไปซ่อมแปลงแบบนะคะกิ๊กมึงดูกินนะใหญ่กว่าของมึงอีกมึงอ่ะอ่อนแอ
โอ้ยใหญ่จริง ปกติกูคำใหญ่ขนาดนี้ตลอดเลยปะคะอ้าวคุณกีตาร์คะ ยังไงคะ
ทุกคนนะคะก็ ปลาเมี่ยงเผาเขาเนาะก็ถือว่าถ้ากินแนะนำให้กินกับผักที่เขาให้มาให้ครบเอากูจะป้อนมึงเอา
อ๋อป้อนกูป้อนดีๆนะ
สูเอาไป
เอ้ยโดนก็ไม่
<laughs> อันนี้ก็คือเห็ดทอด
เห็ดออรินจิ
ออเรนจ์ทอด น่าจะใช่น้ำจิ้มเขาเนาะเป็นน้ำจิ้มหวานๆน่ะ
ใช่ใช่ ของทอดก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มหวาน
เขามาดับเผ็ดปะ
น้ำจิ้มเป็นหวานๆก็ไม่มีอะไรมากก็หวานอันนี้ก็จานละ20 บาทนะคะ2 4 6มี6ต่อนนะคะรู้คำว่าต่อนไหม
ต่อนก็คือชิ้นเหรอ
ใช่
อืม
อันนี้มี6ต่อนนะคะอ่ะเอาไป <laughs> มึงอ้วนแน่มึงอยู่กับกูอะ
ได้ตัวเลย
มันก็หมูยออ่ะมาเช็คดูดิ
หมูยออย่างดีเลยนะ
ยังไม่ไปถึงไหนเลยอ่ะ โอ้ ร้อน <laughs> ท่านผู้ชมนะคะแจ่วฮอนนี้นะคะก็จะมีหมู1จานแล้วก็เซตผัก1เซตนะ
ใช่
ก็ราคาจะอยู่ประมาณ159 บาท
อืมราคาเบา
159 บาทใช่ก็เบาๆนะถือว่าแนะนำเลยถ้ามาที่นี่ก็คือเรื่องของส้มตำ
ๆใช่ อืม
มานะถ้ามาที่นี่นะไม่สั่งส้มตำก็ถือว่าไม่ถึงร้านยำตำ 20ก็เมนูที่บอกอีกเนาะตำกุ้งสดคือปลาร้าเขานะที่นี่เด็ดทุกอย่างนะปลาร้าเขาคือเด็ดคือแซ่บทุกอันเลยอย่างที่ต้าบอกเนาะปลาร้านัวมากแล้วก็เด็ด
ไม่ถึงใช่ นัวไปหมด
เลยจริงๆเพราะว่าปลาร้าเขาทำเองมันเป็นสูตรของเขาเองเนาะแล้วก็อย่างที่เขาบอกว่าเป็นพยายามตำลาวตำลาวคือเขาพยายามทำปลาร้าให้มันเหมือนมีแบบลาวๆ
ใช่ เยอะๆ
ฉันก็เพิ่งรู้นะว่าเป็นร้านลับเลยอ่ะ
ว่า จริง20 บาท
20 ไม่เคยได้ยินคิดว่าเพิ่งเปิด20 ปีแล้วว่าต้าจะลง Google Map ให้นะคะแล้วก็ขึ้นเพจร้านเขาให้ก็ลองติดตามมานะคะหรือว่าสั่งในละอา
อือหือ ค่ะ
Grab ได้เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อกี้ Grab เต็มเลยอะมือ
ใช่ใช่
ลูกค้าที่ขี้เกียจนะคะก็สั่ง Grab นะคะ <laughs> ร้านเขานะคะถ้าจะมานั่งก็คือสะดวกสบายพื้นที่กว้างขวางแล้วก็20
อ่า
บาทมีแค่
สามเมนู
3 เมนูที่เหลือก็เป็นราคาปกติแต่ว่าก็คือถ้าจะให้พูดก็คือมันแซ่บมันคุ้มอย่างที่เห็นเนาะกุ้งเขานี่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะเบ้อเริ่มเทิม
ค่ะ เบอร์เริ่มทึม
ตัวเบ้อเริ่มเทิมเลยอะไรอย่างงี้นะก็มาลองกันนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
เออ
subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะถ้าใครยังไม่เบื่อกุ๊กกิ๊กก็ ส่งหัวใจมาว่า save กุ๊กกิ๊ก
save
save อ่ะ save กุ๊กกิ๊กนะ
save ไปด้วย
ถ้าไม่อยากให้ออกมาออกแล้วก็พิมพ์ว่าไล่กุ๊กกิ๊ก <laughs> เพราะว่าช่วงนี้จะลากกิ๊กมาใช้งานบ่อยนะคะเพราะว่ากิ๊กก็ ว่าง
เป็นคนว่าง
ช่วงนี้เป็นผู้ชายไม่คุยด้วยก็เลยว่าง
ใช่
อ่ะโอเคนะก็ฝากไว้นะคะ
ค่ะ
ก็มาไม่ถูกก็มาตาม map เนาะ
อย่า
หรือถ้ามาไม่ถูกจริงก็
โทรถามกีตาร์ค่ะ
ไม่ต้องโทรถามเบอร์ร้านเดี๋ยวจะลงเบอร์ร้านให้นะคะ
อ่า
อ่ะสำหรับวันนี้
ค่ะ
กีตาร์และกุ๊กกิ๊กสบายดี